น้องพริมรู้ไหมคะว่าบ้านใหม่แล้วเนี่ยออกแบบมากี่ปีแล้ว
ออกแบบมา2 ปีมั้งคะ
4 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที
ตอนนั้นจิ๋วอายุเท่าไหร่
4 ปีที่แล้วก็ประมาณ 6-7 ขวบยังเป็นเด็กน้อยอยู่
แบบบ้านแรกเนี่ยคือมีสนามเด็กเล่น
มีสนามเด็กเล่นที่พิมพ์ดูเพราะตอนนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วก็ห้องนอนนี่เป็นแบบ
ตอนนั้น
ไม่มีห้องนอน
ห้องนอนเด็กน้อยอ๋อครั้งแรกยังไม่มีครั้งแรกยังไม่มีใช่ใช่ห้องนอนมาเติมที่หลังตอนแรกยังไม่มีห้องนอนเพราะว่าต้องอยู่กับพ่อแม่ก่อนนอนกับพ่อแม่เพราะตอนนี้เป็นเด็กน้อยอยู่จนตอนนี้นะเปลี่ยนไปประมาณ100
ไม่มีห้องนอนตอนแรก
ครั้งแล้วมั้ง
คือตอนนั้นเราออกแบบก็ไม่ได้เผื่อเอ้ยเผื่อเหมือนกันแหละแต่ว่าตอนแรกเผื่อไว้ว่าเนี่ยจะทำสนามเด็กเล่นก่อนแล้วในอนาคตเขาโตให้ทำเป็นห้องนอน
ใช่ก็กะว่าเขาคงนอนกับเราอีกหลายปีแต่ปรากฏว่าหลายปีผ่านไปก็ยังอยู่บ้าน
ก็เลยต้องทำห้องนอนให้เขา
ใช่
ตอนแรกที่ไปเอาตรงนั้นก็คิดแผนใหญ่เลยนะแบบว่าพออากงอาม่ามาด้วยจะให้อากงเนี่ยปั่นมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งโรงเรียนเดินไปก็ได้เล่นสกูตเตอร์ไปก็ได้
ไปส่งที่โรงเรียน ดารุณพัฒน์
ฝันละลาย
ใกล้ๆใกล้ๆเลยโรงเรียนกับบ้านอยู่แบบสหัส
แล้วตอนนี้คะ
ซอยเดียวกัน
ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จย้ายโรงเรียนไป
ย้ายโรงเรียนละ
<laughs> ย้ายแล้ว ถึงแม้ไม่ย้ายนะ ล่วงหน้าคือแบบนี้ย้ายล่วงหน้าใช่ไหมถึงให้จบป.6 จริงอ่ะก็คงไม่ทันหรือเปล่าเนี่ยทันไหม
ก็ไม่ทันอยู่ดี
ไม่ทัน
อีกปีครึ่งอ่ะ
ตั้งแต่เขาย้ายอยู่โรงเรียนเนี้ยป้าก็แบบว่าขับไปส่งแล้วก็ชอบแถวนั้นก็เลยซื้อที่โอ้โห
ใช่ก็คือว่าป๊าชอบ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ทำเลมันดี
โหตั้งแต่ซื้อที่อะเหรอ
ก็5 ปีไง
รูปที่5-6 ปี
นี่อยู่ยังจำความได้อยู่เลยนะคะตอนนั้นที่ไปบ้านเขาแล้วเขาบอกจะย้ายไปที่ไหนจากที่แล้วเขาให้เขามาเซลหนูบอกให้หนูไปนอนกับเขาวันหนึ่งจะได้ชินกับบ้าน
ฮะ เชียงรายเจ้าของบ้าน ทดลองว่าบ้านนี้ดีไหมตอนนั้นพิมพ์ยังใส่ไอ้เอี้ยม
5ปีผ่านไป
ยังตะลุนพัดอยู่เลยยังเป็นเอี้ยมอยู่เลยค่ะ
สะพายดรุณพัฒน์ป .1 อะไรอย่างเงี้ย ดูตอนนี้ <laughs> นานมากเนื่องจากว่ามัน
ความต้องการเปลี่ยนไปแล้วก็โลกเปลี่ยนไปด้วยนะ
จากตอนนั้นมาเนี่ยแบบมันเปลี่ยนไปมากแล้วป๊าก็มีเวลาแล้วก็เนื่องด้วยว่ามันทำช้าก่อสร้างก็ช้ายังมีเวลาเปลี่ยนแบบนี่ตอนหลังๆป๊าเขาก็เริ่มนี่ไงเสพโซเชียลเยอะไอ้ที่ป๊าเขาเสพเนี่ยจะเป็นพวก Pinterest ที่เป็นบ้านคลิปพาดูบ้าน
แมนชั่นทัวร์
แมนชั่นทัวร์นี่เบื่อมากขึ้นรถไปป๊าดูแมนชั่นทัวร์อีกแล้วป๊ากดตลอดใช่ไหมป๊าไม่ดูบ้านได้ไหมแล้วป๊าชอบดูนี่มากเลยนะไปบ้านคนดังทุกถ้ารายการไทยนะปกติป๊าเขาไม่ดูใช่ไหม
ตีท้ายครัว
ตีได้ <laughs> ชอบ
ตีท้าย
ไม่ได้ดูอยากจะดูว่าเขาเมาเรื่องอะไรกันนะจะดูบ้านเขา
นี่แล้วตอนที่เขาแบบว่าเนี่ยพอพาดูบ้านใช่ไหมคะ
จะดูบ้านเขา
พอเขามานั่งกันเนี่ยเดี๋ยวเล่าเรื่องส่วนตัว skip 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 นิ่ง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 อ่ะพออุ้ยนี่เขาพาดูบ้านย้อนกลับไป2
กำลังจะเล่า เน็ก
3 2 30แล้วก็แบบวู้
ใช่แล้วบอกอ๋อไม่เนี่ยเดี๋ยวแม่ดูอันนี้เร็วอันนี้สวยสวยสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าเสพอยู่เนี่ยเขาก็อยากได้สวนสวยๆด้วยอันวันนี้เราจะมาพูดเรื่องสวนกันนะคะคือเขาก็จะแบบว่าไปติดต่อเลยนะให้มาดูที่บ้านเนี่ยว่า
ได้มัน
เรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศมาเลยก่อน
เลือกคนที่เขาคิดว่า
อาจารย์ที่บอกว่ามือหนึ่งเลย
จะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเขาไม่มาเขาเทเราเขาบอกว่าเขาไม่ว่างแล้วไม่มาจัดให้เราแล้ว
ตอนนั้นเขาคิดมาเท่าไหร่3 ล้าน
3 ล้านแล้วทุกแล้วช็อกแต่ป๊าสู้จะเอาแบบอยากได้
โอ้ยสู้นะเราสู้
หนูกับแม่เ
สวยๆ ทุกคนช็อกบางคนบอกว่าแพงกว่าบ้านหนูอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว
โดนเทอะฮะ
ก็เลย โดนเทอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ว่างทีเนี้ยก็เรียกคนมาเป็นบริษัทอีกอันหนึ่งก็ลองเรียกให้เขามาตีราคาคือคิดเฉพาะค่าออกแบบเลยนะ300,000เฉพาะออกแบบแบบไม่ต้องให้เขามาจับนะเอาเฉพาะออกแบบแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเองก็ได้อย่างเงี้ย300,000แต่ถ้าเกิดให้เขาจัดด้วยทั้งหมดทั้งมีระบบมีอะไร3 ล้านอีก
อันนี้ก็เป็นบริษัทอันดับต้นๆของเมืองไทย
ใช่แล้วเราก็ท้อแท้ไงทีนี้ตอนนั้นน่ะป๊ายังเสพไม่เยอะพอด้วยยังรู้จักไม่เยอะตอนนั้นยังรู้จักคนจัดสวนเนี่ยยังไม่เยอะตอนนั้นคนจัดสวนเขายังไม่มีไม่เยอะหรืออีกในหนึ่งคือ
ด้วยกันทั้งหมด
รายการยังไม่ได้ทำ <laughs> รายการยังไม่ได้ตัดต่อออกมาไงพวกเนี่ยป๊าเขาดูจากรายการบ้านและสวนไงรายการก็ออกช้าไงออกกว่าจะออกมา EP หนึ่งใช่ไหมแล้วคนหลังๆคนนี้ก็ดีมาเจออีกคนนี้คนนี้แล้วตอนเนี้ยก็เลยไปชอบ
เปลี่ยนไปก็เปลี่ยนมา
ใช่
เดี๋ยวว่าป้าติดต่อทุกคนที่ป้าชอบเนี่ยในบ้านสวนเนี่ยผลงานติดต่อหมด
ใช่ ติดต่อทุกคนบางคนก็ไม่มาบ้างอะไรบ้างติดต่อไม่ได้ป๊าเลยแบบไม่ไหวละสวนดาดฟ้าเนี่ยเราจะทำเป็นเขาเรียกว่าแนวมินิมอลใช่ไหมแบบเนี้ยไม่ยากสวนดาดฟ้า
บางคน
ทำเองได้แต่ถ้าสวนป่าทำไม่ได้นะอันนั้นยากเกินสวนดาดฟ้าป๊าทำไมคะป๊าทำเองเลยคือออกแบบเองนะคะแล้วก็ฟรีไงออกแบบเองใช่ไหมแล้วก็ไปจ้างเด็กทำรูป
ทำเองเลย
perspective คือรูปให้มันเหมือนแบบรูปเหมือนจริงอะออกมาซึ่งมันก็จะไม่แพงไงแค่จ้างเด็กทำอะไรงี้เข้าใจไหมเดี๋ยวเรามาดูนี่กันก่อนแบบ original เขาเลยแบบตอนนู้นเมื่อเท่าไหร่นะ 4-5 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้ว
อุ้ยไม่นี่น่าจะเวอร์ชันที่2 ปีที่แล้วเอง
อ๋อคือมันมีเวอร์ชั่น
มันก็เปลี่ยนมาหลายเวอร์ชันแล้ว
ที่ 1ซึ่งมันเปลี่ยนไปแล้วที่เอามาให้ดูนี่คือเป็นเวอร์ชั่นก่อนที่ป๊าจะมาออกแบบใช่ไหม
อืม
อ่ะรูปแรกเลยนะคะอันนี้จะเป็นเดินออกมาจากห้องนอนหนูแล้วก็ขึ้นบันไดดึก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 
โอ้ยทำไมห้องนอนหนูสวยขนาดนี้เนี่ย
ตรงนี้ห้องนอนหนูอยู่นี้เลยแล้วหนูเดินขึ้นบันไดไปแล้วก็มีแบบต้นไม้ไล่เรียงเขาเรียกว่าอะไรกระบะต้นไม้แบบตึ๊ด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 ไล่ระดับขึ้นไปสวยไหมเนี่ยวิวจากห้องหนูเลยนะเป็นไงสวยไหม
นี่มันแบบยังกับอยู่แบบต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทยเลยอะ
โอ้โหเกิน
นี่ขนาดเวอร์ชันแรกที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะป๊า
อืม
อ่ะดูรูปถัดไปรูปถัดไปอันนี้เป็น glass house เห็นไหมมันจะมี glass house อันหนึ่งใช่คือครอบไอ้นี้ไว้ไอ้บ้านเราอ่ะคือบ้านเราตรงกลางมันจะโหว่ใช่ไหมแล้วเป็นหลังคาแก้วแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแบบมีกรงนกแล้วมีห้องเขาเรียกห้องอะไรป๊า
กรงนก ห้องเอาไว้ไปนั่งเล่นชมนก
ห้องจิบน้ำชายามบ่ายเหรอ
อืม
เป็น glass house อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนกอยู่นั่นแล้วก็นี่ข้างในภายในเห็นไหมกรุหินภูเขาเอ้ยหินภูเขามาตั้งแต่เวอร์ชันนั้นแล้วนี่ป๊า
ใช่ใช่
ใช่แล้วข้างในเนี่ยไปนั่งได้ นี่เห็นไหมเห็นไหมไปแบบ
เฮ้ยสวยมา
ปาร์ตี้ปิกนิกอะไรกันได้แต่ว่าอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่เราไม่เอาแล้ว
ก อ่า
เพราะเราคิดดูว่ามันเป็นดาดฟ้าประเทศไทยร้อนมาก
จริงๆไม่ใช่ประเด็นเลยนะนั่นนะ
ประเด็นคืออะไร
ประเด็นคือป้า
อยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยน
ไม่แต่ว่าคุยกันไงว่ามันร้อนมากแล้วก็นกอยู่บนนั้นคงสุกอ่ะเพราะว่านกมันร้อนไงมันอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหม
ไม่จริงๆจุดเริ่มต้นจริงๆเลยเนี่ยคือมันแพงแคมุน
อ๋อไอ้ glass house เนี่ยแพงมาก
หลังคาแก้วอ่ะอันนี้มีสองหลังคาใช่ไหมหลังคาหนึ่งอ่ะ800,000
มี 2อัน ไออันนึงเนี่ย800,000ถ้า2อันก็1.6 ล้านฉะนั้นก็ยุบออกไปอันนึง
ผมต้องใช่ ผมต้องใช้กระจกที่แบบ
เดี๋ยวเอา
ช่างเขาบอกว่ากระจกเนี่ยเดินบนกระจกได้เลยนะ
กระจกดีๆ มันต้องเป็นกระจกที่หนาเป็นพิเศษแบบนี้ไม่ได้แบบ
เหมือนหนูไปตามโรงแรมที่ไปเนี่ยที่มันเขาชอบยื่นออกไปใช่ไหม
สรุปว่ามัน นั่นแหละก็สนองนิดของป๊าเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวดูภาพมุมสูงก่อนนะภาพมุมสูง bird eye view นะมองจากมุมมองของนกเนี่ยเห็นไหมหลังคาเหลือหนึ่งอันแล้วอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะที่มันมีต้นไม้ห้อยๆทางด้านมุมขวาของบ้านเห็นไหมตรงเนี้ยอันนั้นคือห้องนอนหนู
โอ้
เออจะห้อยไปที่หน้าต่างห้องนอนเด็กจิ๋วเลย
ใช่มันจะมีห้องนอนหนูจะมีต้นไม้ห้อยๆมาแล้วหนูมองออกมาก็จะเป็นบันไดเนี่ยขึ้นมาบันไดเหมือนตรงเมื่อกี้แบบนี้เรียกว่าสไตล์ minimalist นะคะเป็น minimal ก็คือ เป็นมินิมอลก็คือน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ใช่ไหมพูดถูกมั่ว บางคนเรียกสไตล์มูจิอ่ะพอขึ้นบันไดตืดๆๆไปเห็นไหมข้างบนปลูกพืชผักสวนครัวใช่ไหมป๊า
ใช่
จะปลูกผัก
กะเพราพริก
เหมือนในเกมเนี่ยเลยที่มันเป็นแบบว่าเกมแบบปลูกผักสวนครัวแล้วก็แบบเก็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 บใส่ใส่ใส่เก็บ
<laughs>
นั่นแหละจะมีพืชผักสวนครัว
เก็บ
แล้วกระบะเนี่ยมีล้อเลื่อนด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะเหรอจะสั่งทำล้อด้วยเหรอ
เออ ใช่ใช่
รูปถัดไปเนี่ยอันนี้จะเป็นมุมมองจากแบบหน้าบ้านเข้าไปลูกแต่อันนี้ยังเป็นดาดฟ้าอยู่นะเห็นไหมก็คือเราจะมองเห็นว่ามีเก้าอี้นั่งเล่นศาลานั่งเล่นซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆจะได้แบบนี้ป่ะไม่รู้แล้วก็แต่แม่บอกป๊าไปแล้วนะว่าแม่ไม่ชอบไอ้ต้นไม้ด้านหน้าที่เป็นเหมือนเขาเรียกต้น
ค่ะ
อ๋อใช่อันนั้น
แหลมๆขึ้นมา
แหลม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 
ปาไม่ได้ระบุเขาว่ามาเอง
อ่ะต่อไปรูปต่อไป นี่ มุมมองที่มองจากห้องน้องพริมเป็นบันได
เปลี่ยนแล้ว
นะคะ
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้คือเปลี่ยนแล้วเห็นไหมต้นไม้ด้านซ้ายเราเปลี่ยนไปนิดนึงจริงๆคล้ายๆเดิมมุมนี้คล้ายเดิมมากอันนี้คือเขาใส่กระเบื้องจริงที่เราเลือกเลยนะ
หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่
ลายจริงสีจริงที่เราเลือกเลย
เวลาเขาใส่ ได้ยังไงไม่เข้าใจค่ะเขา
โอ้เขาก็ต้องมีวิธีอะทำเขาใช้คอมทำขอพูดอีกนิดนึงป๊าเนี่ยนะคือออกแบบบ้านเสร็จละจะไปรีสอร์ทนะไปวีรันดาอย่างเงี้ยเชียงใหม่วีรันดาพัทยาวีรันดาหัวหินนะก็เฮ้ยแม่ไอ้แบบนี้เอาลื้อไอ้แบบนี้ไม่เอาแล้วเอาแบบนี้คือไปเอาของเขามาไปนี่อีกที่ไปลื้อไปก๊อปของเขามาเยอะมากคือบาบ้าบีชคลับที่หัวหินเขาจะมีหินเยอะใช่ไหมแบบว่าปูด้วยหิน
วาดรูปร่างเหรอเขาวาดได้ยังไงคะ อ๋อตรงหลังเตียงเขาจะมีหิน
อะไรพวกนั้นน่ะเขาจะแบบแม่บ้านเรานะไอ้ตรงนี้ที่มันกุไม้เอาออกแล้วเดี๋ยวเป็นหินแทนคือแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากบรรดารีสอร์ท
ที่ไปเที่ยวมานู่นนี่นั่นก็แบบ
ใช่แล้วมีคนทักมาเยอะเลยว่าแม่เอารูปลง Facebook อุ้ยบ้านเหมือนโรงแรมเลยบอกก็ใช่ค่ะประกอบมาจากโรงแรม ภาพนี้นะคะจะเห็นว่าด้านขวาเห็นไหมมีเก้าอี้เอาไว้นั่งชิลเวลาแบบห้นูแบบว่าชวนเพื่อนมาแบบบาร์บีคิวปาร์ตี้กันหรือกิน
โอ โห
หมูกระทะกันอะไรเงี้ยมานั่ง
บาร์บีคิวปาร์ตี้อ่ะแค่ใส่ถ่านปิดนะคะแล้วก็กินตอนกลางวันนะอูได้เลยสุกเลยค่ะเนื้อ
เราจะขึ้นไปปาร์ตี้กันได้เฉพาะหน้าหนาวซึ่งปีหนึ่งก็มีประมาณ10วัน <laughs> น้อยมาก
บางปีมีหนึ่งวันไม่มีวัน
ตอนกลางคืนไงตอนกลางคืน
กลางคืนได้แล้วก็เนี่ยที่เห็นเป็นกระจกนั่นคือห้องน้องพริมนะคะแล้วก็ข้างบนเดินบันไดขึ้นไปบนห้องน้องพริมก็จะเป็นที่ปลูกผักอย่างที่บอกแล้วตรงห้องน้องพริมก็จะมีแบบไม้เลื้อยห้อยมาส่วนพื้นนี่เป็นพื้นไม้เนี่ยมันเป็นไม้เทียมใช่ไหมป๊า
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือขยับมุมมันอีกนิดนึงจะเห็นไอ้ตรงมุมนั่งเล่นอย่างเงี้ยชัดเจนนะคะมานั่งชิลอะไรอย่างงี้ได้ แล้วล้อมรอบตรงเนี้ยก็จะเป็นกระบะต้นไม้ปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่นคือของป๊าที่ออกแบบเนี่ยคือป๊าจำมาจากอันนี้อันนี้อันนี้อันแล้วมัน
เอามาผสมกัน
mix กัน ใช่มุมนี้นะคะจะหันมาเป็นรูปที่10นะคะรูปที่10เนี่ยศาลาตรงเนี้ยที่เห็นก็คือพอป๊าพูดถึงแม่ก็ใช่เลยตอนแรกแม่ไม่รู้
รูปที่อะไรครับ ลอยน้ำนะ
ใช่ที่วีรันดาเชียงใหม่ตรงนั้นน่ะมันเป็นส
อืม
เป็นอย่างนี้เลยหนูจำได้
ปา ตรงสปาจำได้ป่ะแล้วพื้นน่ะมันจะเป็นแบบว่าเป็นน้ำแล้วก็เป็นหินปู
แบบตื้นๆ
โอ้ยแล้วนั่งศาลามองวิวเขาเนี่ย
ใช่วิวเขาบ้านเราวิวเป็นที่จอดรถบองมาเช่
แล้วบ้านเรามองไป
<laughs> รูปต่อไปก็เหมือนเดิมเลยนะคะรูปเบอร์ 12
แค่แบบก้มลงมาหน่อย
แค่ว่าเปลี่ยนมุมแค่นั้นเองอ่ะเข้าไปใกล้ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดว่าตรงเบาะไอ้ตรงเนี้ยเป็นน้ำแล้วเราก็จะเอากรวดหินสีขาวลูกใหญ่มาโรยไว้อย่างงี้นะเฮ้ยรูปถัดไปเหมือนเดิมเลยค่ะเบอร์13อ๋อเปลี่ยนตรงนี้ทำมาให้เลือกทำมาให้เลือกว่าไอ้กระเบื้องที่มันหุ้ม
เป็นกระเบื้อง
ไม่เราเลือกกระเบื้องมาสองตัวให้เขาลองทำรูปให้ดู
เก้าอี้กับ travertine กับอันนี้คืออาราบัสกาโตใช่ไหม
จริงๆว่าเมื่อกี้เข้ากว่า
ใช่ใช่
อันนี้อีกมุมหนึ่ง
แต่เป็นหินเอาไว้ดี
มุมนี้ก็หันมาปุ๊บอันเนี้ยเห็นไหมในรูปเขาทำเป็นวิวเหมือนโล่งไกลสุดสายตาแต่จริงๆแล้ว
บอกไม่ใช่รถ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 ตึกตึกรถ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 
<laughs> เป็นที่จอดรถ เป็นที่จอดรถบองมาเช่นะคะโอเคอันนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งกับหลังหันก็จะเห็นอันนี้รูปเบอร์ 15
แบบเราอยู่ลอยๆอยู่กลางอากาศเนาะตึก
ใช่เราอยู่นอกบ้านอย่างนี้มองเข้าไปก็จะเห็นศาลาแบบเนี้ยเห็นไหมมีน้ำอยู่ข้างหน้าศาลาเวลาเดินเขาก็จะมีทางเดินเข้าไปอันเนี้ยแล้วข้างหลังก็เป็นกำแพงหินภูเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ป๊าภูมิใจถ้าใครติดตามเฟซ
ซึ่งตอนนี้กำลังตอกตอกตอก
ใครติดตาม YouTube กับ
อยู่
Facebook เราอยู่ก็จะเห็นตอนที่เขาปูกันแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นมุมมองแบบที่เราอยู่นั่งอยู่ในศาลาอันนั้นเรียกศาลาวีรันดาแล้วกันนะศาลาวีรันดามองไปตรงข้ามก็จะเป็นไอ้มุมนั่งที่แบบว่าปิ้งบาร์บีคิวกันได้อะไรอย่างนี้ เห็นไหมแล้วก็มี มานั่งหินที่ปาก็ชอบรูปต่อไปเป็นรูปตอนกลางคืนถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์แบบว่าเดินออกมาตอนกลางคืนก็จะแบบมีติดไฟทางเดินอะไรเงี้ยสวยไหม
ไม่ใช่ สวยมาก สวยมาก
เนี่ยโคมไฟเราก็ไปเลือกมาแล้วนะ
คือ โคมไฟเหล่านี้เนี่ย
รุ่นระบุรุ่นไปเลยเนี่ย
ไปเลือกมาหมดแล้วคือไม่ได้แบบว่าจะให้คนออกแบบแบบใส่มาหรือไปแบบไปดูในรูปในเว็บแล้วไปเอาคัดมานะไปดูของจริงมาหมดแล้ว
เด็กจิ๋วจำได้รูปแรกมันไม่มีสีดำๆ
รูปนี้มันก็เหมือนรูปเมื่อกี้เลยอะแต่เหมือน
อ๋อ
มันมีโคมไฟเพิ่มขึ้นมา
ตอนนี้มันเหมือนพระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนี้แล้วใกล้จะตกดิน
อ๋อ เฮ้ยขึ้นถ้าตกดินอยู่ฝั่งนี้
ส่วนรูปเมื่อ ออกมันขึ้น
บ้านเราอะจะบอกว่าไอ้แบบเนี้ยเขาจะทำมานะแบบเยอะมากอะสมมติว่ารูปหนึ่งมุมหนึ่งอะเขาก็จะทำมาประมาณ5รูปเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนหินตรงนี้เปลี่ยนสีตู้ตรงนี้อันนี้คือหมายถึงมุมอื่นๆด้วยนะแล้วเขาก็ส่งปึ้งมาให้แม่แล้วแม่ก็เลื่อนดูป๊าส่งอะไรมาเกมจับผิดรูปภาพเหรอคือตอนนี้เรียกมันว่าเกมจับผิดรูปภาพเพราะว่าดูว่าตรงไหนแตกต่างสองรูปนี้อะไรแตกต่างกันดูอ๋อสีตู้ไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้เป็นตอนกลางคืนของมุมศาลาอุ้ยสวยไหมลูก
จะได้ไปนั่งไหมอ่ะ
มานั่งมานอนดูดาวกันอุ้ยนี่รูปที่เขาทำมาบนท้องฟ้ามีดาวเต็มเลยนะ จริงๆกรุงเทพเห็นไหมคะยิ่งอยู่แถวนั้นน่ะมันมีทางเห็นเนี่ยมันอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้มุมนี้ก็เคยดูไปแล้วทีหนึ่งนะคะเป็นมุมที่มองไปทางบองมาเช่นะเป็นแสงแบบพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ไม่เห็นสักตัว ขึ้น
ถ้าเช้าๆหนูตื่นแต่เช้าหนูออกมายืนสูดอากาศฝุ่น PM 2.5 นะแล้วหนูก็จะเห็น
โควิด
อันนี้ก็มุมเดิมแต่เป็นกลางคืนนะคะอันนี้ก็มุมเดิมอีกแต่ว่าขยับสายตานิดนึงแค่นั้นเองอันนี้ทำไมต้องทำหลายๆรูปแบบป๊าในเมื่อมันมุมเดิมมุมเดิมอ่ะ
นั่นสิคะ
มันมุมเดิมอ๋อแต่ว่าเหมือนเดินหน้ามาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นมุมบันไดขึ้นข้างบนแต่ว่าเป็นกลางคืนไปกางเต็นท์บนดาดฟ้าอ่ะนี่ขึ้นมาถึงดาดฟ้าแล้วดาดฟ้าสุดเบอร์ 17อันนี้จะเป็นแปลงปลูกผักของป๊า
ขึ้น มา เฮ้ยเขาเอาต้นไม้ใหญ่มายกให้เล็กลงอะค่ะ
เขา ไม่ใช่ต้นอะไรบรอกโคลีเหรอไม่ใช่เขาก็ทำเป็นสมมุติเราจะปลูกต้นอะไรบ้างคะวันนี้
ก็กะเพราพริกอะไรเงี้ย
อีป้อม เขาบอกว่าเขาจะปลูกพวกแบบว่า watercress หรือว่าแบบว่า
watercress
มะเขือเทศหรือว่าแบบ
มะเขือเทศเลยเหรอ
แครอทแคนตาลูปเขาจะปลูกอะไรไหมคะ
จริง อ่ะหมดแล้วค่ะเป็นยังไงคะสวนใหม่ของเรา
เอาหมดแล้ว โหคือสวยมากค่ะแต่ dekjew รู้แล้ว dekjew รู้สึกว่ามันงงมากเลยค่ะ
ทำไมถึงงงคะ
เพราะว่าก็มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะผิดรูปภาพปวดหัวเลยค่ะ
อันนี้แค่สวนนะโอเคอ่ะก็แม่เนี่ยบางมุมแม่ก็ยังเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคือมันเยอะมากไงแบบว่าหลายเวอร์ชั่นมันมีทั้งบอกและยังไม่บอก
รูปดูรูป แล้วเขาจำไม่ได้
ก็เหมือนกรงนกอ่ะเนี่ยตอนแรกกรงนกอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมแล้วย้ายมาข้างล่างแล้วก็ย้ายย้ายย้ายกี่ทีก็ไม่รู้ของป๊าเนี่ยคือแล้วเหมือนหมาด้วยตอนแรกหมาจะอยู่ตรงนี้อ่ะสมมติบอกหมาอยู่นี้แล้วก็ย้ายแล้วช่างอ่ะก็เหมือนไปทำลานตรงเนี้ยแบบให้หมาละแล้วไปบอกช่างหมาไม่อยู่นี้แล้ว <laughs> ช่างอ้าว <laughs> ทำจนเสร็จแล้วตอนเนี้ยป๊าบอกความจริงเลยดีกว่าป๊าบอกเราว่าจากนี้ไปอ่ะอีกประมาณครึ่งปีใช่ไหมอีก6 เดือน
อ่ะ
จะได้ย้ายเข้าไปอยู่แต่แม่มองจากรูปการแล้วแม่ว่าไม่น่าได้
ยายเข้าไปกางเต็นท์ไง
ฮะ ย้ายไปกลางเต็นท์ลากันไปก่อนละกันมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้อยู่บ้านใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะโอเคไหม
อืม
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย